Lion สิงโต Monkey ลิง Tiger เสือ Wolf หมาป่า
อืม
Zebra
โอเค very good ชี้เลยค่ะ ใบไหนชี้ ใบนี้นะแอนไม่ต้องทำเวรหนึ่งวัน ดีใจหน่อยสิอ๋อ ดีใจมากเลย
Lion สิงโต Monkey ลิง Tiger เสือ Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
โอ้เก่งมากเลยตัวเล็กๆ แต่ว่าแจ๋วมากเลยค่ะ เอาชี้ เอาอันไหนคะ เดี๋ยวครูอันนี้นะแทนเทพแพ็กอาสุดหล่อ จะหักคะแนนคนละห้าคะแนน นี่โดนหักทั้งห้องเลย โอเค น้องเจ๋ว
Lion สิงโต
อืม
Monkey ลิง Tiger เสือ Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
โอ้ จิ๋วแต่แจ๋วเก่งมากเลยค่ะ เอาชี้เลยค่ะ เอาใบไหน โอ้ มีแต่คนชอบแถวนี้น่ะ อะไรเนี่ย พลังจากเดอะซัน ขอครูฝนเรียนนอกห้องได้หนึ่งครั้ง โอ้โห การ์ดใหม่ การ์ดใหม่ ดีใจหน่อยลูก ดีใจหน่อย อ่า
Lion สิงโต Monkey ลิง
อืม
Tiger เสือ Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
อืม โอเค very good อ่ะชี้เลยค่ะ ใบนี้เนาะแทนเทพยอน ให้ครูเปิดเพลงที่ต้องการหนึ่งเพลง อ่ะดีใจหน่อย ดีใจหน่อย โอ้ ดีใจ น่ารัก อ่ะโอเค อ้าวหนึ่ง
Rabbit เดีย cow หมาจิ้งจอก Gorilla ยีราฟ Kangaroo จิงโจ้
โอเค เก่ง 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 อ่ะชี้หนึ่งใบ ใบนี้นะ ขอครูฝนเปลี่ยนที่นั่งได้หนึ่งครั้ง
ขออันนี้ให้ไปห้องน้ำค่ะเขาคือยังเขาคือยัง
เย่ โอเคอ่ะไป
Lion สิงโต Monkey ลิ ลิง tiger เสือ wolf หมาป่า kangaroo
อืม
zebra ม้าลาย
โอเคเก่งมากอ่ะชี้การ์ดเอาการ์ดไหนคะการ์ดนี้นะพรจากสตาร์เพิ่มคะแนนให้ตัวเองห้าคะแนนเมื่อสะสมครบสองใบ
Lion สิงสิงโต monkey ลิง
อืม
tiger เสือ wolf หมาป่า
อืม
zebra ม้าลาย
โอเคเก่งมากค่ะอ่ะชี้หนึ่งอันค่ะชี้การ์ดอันนี้นะหงายการ์ดนี้ช่วยให้เพื่อนรอดจากการถูกลงโทษหนึ่งคน
หนึ่ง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 
อ่า
ใหญ่ใบใหม่ Lion สิงโต monkey ลิง
อืม
tiger เสือ
Tiger
tiger เสือ wolf หมาป่า zebra ม้าลาย
โอเคอ่าบอกมาหนึ่งชี้ค่ะเดี๋ยวครูจับให้
Lion สิงโต monkey ลิง tiger เสือ wolf หมาป่า
วู
wolf หมาป่า zebra ม้าลาย
โอเคจับการ์ดชี้เดี๋ยวครูบอกเดี๋ยวครูหยิบให้ค่ะนี่เหรอโอเคนะคะแทนแทนแทนอิทธิฤทธิ์ของผีแม่ชีขอครูฝนหลับตอนเรียนได้สิบนาที
ขอบคุณครับ
มาใครต่อไปหนึ่งสองสาม
ยีราฟเป็ด elephant ช้างกบกบกบแพะ goldfish ปลาทองแฮมสเตอร์หนูแฮมสเตอร์
อุ้ยเก่งมากเลย อ้าว
เก่งมากจุดอ่าน
เอาใบนี้นะคะแทนแทนแทนอิทธิฤทธิพระราชาผู้ครองกัดขอครูฝนได้หนึ่งอย่าง
เย้
เออโชคดีมากเลย อ่า
แบหมี เดียวกวางฟอกหมาจิ้งจอกโคอาลายีราฟแกงแกงการูจิงโจ้
โอเค ชี้การ์ดค่ะ เอาใบไหนดี ทำไมไม่เห็นมีใครเอาแถวข้างบนเลยคะ เอาชี้เลย ชี้เลย ใบสุดท้ายนะคะ แทนแทนแทน
หัว
ได้ผู้ครองการ์ดได้ หัวเราะดังๆ
อ่านดับเป็ด
อะไรนะคะ
อ่านดับเป็ด
โอเค
ไม่อ่านอีกทีนะ
เอาหนึ่งสองสาม
Lion สิงโต
อืม
Monkey ลิง
อืม
Tiger เสือ Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
เก่งมากเลยค่ะ อ้าวชี้หนึ่งใบชี้ อันนี้นะ แทน สะสมครบสองใบ ผู้ครองการ์ดจะได้เต้น จะได้เต้น อ่าดังๆนะคะ
Lion สิงโต Monkey ลิง Tiger เสือ Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
โอเค อ้าวชี้ค่ะ เจ้าหญิงผมเปีย ผู้ถือการ์ดได้สิทธิ์กลับบ้านก่อนเพื่อน อ่า อ่ะลูกอ่ะ ท่องได้ค่ะ
Horse ม้า Mouse หนู Pig หมู Rabbit กระต่าย Sheep แกะ
โอเคค่ะ ชี้หนึ่งอัน อันนี้นะ แทน การ์ดนี้ขอคุณครูพาเล่นเกมได้หนึ่งครั้ง โอ้ อ่า เก่งมาก อ่าเอาดังๆลูก
Lion
เอาใหม่ เอาใหม่
Lion สิงโต
อ่า
Monkey ลิง
อืม
Tiger เสือ
อืม
Wolf หมาป่า
วูฟ
Wolf หมาป่า Zebra ม้าลาย
เก่งมากเลยค่ะ อ้าวชี้หนึ่งอันเดี๋ยวครูจับให้ อันนี้นะ แทน สายลมทำให้ผู้ถือครองการ์ด ไม่ต้องทำความสะอาดตอนเช้าหนึ่งวัน โอเค โอเค
Lion สิงโต
อ่า
Monkey ลิง Tiger เสือ
อืม
Wolf หมาป่า Zebra
Zebra
Zebra ม้าลาย
อ่า zebra โอเค ชี้หนึ่งใบ ชี้การ์ดหนึ่งใบ ใบนี้นะคะ ชึบ Hungry Card ครูฝนต้องเปย์นักเรียนที่ถือการ์ดหนึ่งครั้ง แปลว่าครูต้องซื้อขนมให้เธอหนึ่งครั้ง ดีใจหน่อยอ่ะ โอเค